ตัวโม
หนักกิโล
ไม่รู้เลยค่ะตอนเนี้ยค่ะ
ไม่ได้ชั่งหรอ
ไม่ใช่
เอานิวไปค่ะ น้ำหนักคือที่เริ่ม
อากลายเป็นคนคลั่งผอมไปแล้วล่ะค่ะโมตอนนี้
อุ้ย ไม่ขนาดนั้นค่ะก็แค่กินน้อยลงอยู่ดีๆเป็นช่วงๆค่ะบางช่วงก็จะรู้สึกเบื่ออาหารไม่อยากกินแต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็จะกลับมาค่ะ
ค่ะ มาถึงแบบเป็น feel แบบ panic เลยไหมว่าแบบฉันต้องผอมอยู่ตลอดเวลาเลย
ไม่นะคะจริงๆเป็นคนแบบเนี้ยมาสักพักแล้วพอช่วงไม่อยากก็จะแบบไม่กินอะไรเลย
อืม
โดยที่แบบไม่รู้ตัวบางทีก็ลืมไปเลยว่าแบบเอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย ใช่ค่ะ
โดนทักบ่อยไหม
โดนทักเอออะไรบ้าง
มีช่วงที่ผอมมากๆก็โดนทักค่ะจนบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อ่า
เหมือนจะเป็นลม แล้วเราก็แบบลืมกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ได้เสพติดความผอมอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้เสพติดค่ะช่วงนี้เริ่มกลับมากินเยอะขึ้นแล้วค่ะเริ่มกลับมามีเนื้อแล้ว
มันต้องไงมันต้องฟิตให้มันดูแบบเออน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นแล้วสุขภาพมันจะดีขึ้นมาตามด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมมุก
คือจริงๆมุกก็ จริงๆพอเป็นขอคำถามอีกรอบได้ไหม
ว่า
ช่วงที่เรา
ไม่รู้
ต้องฟิตเออมันจะแบบฟิตให้มันเพิ่มขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหม
ผอมเรา
คือตอนนี้
ต้อง ผอมตาม
จะทำให้มันเพิ่มขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนก็เหมือนทักเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยผอมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมุกก็เลยแบบพยายามกินให้มากขึ้นบางทีไม่หิวอย่างเงี้ยก็กินพยายามที่จะแบบให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกคนจะได้ไม่กังวลเวลาเราผอมเกินไป
แล้วช่วงที่ผอมนี่คือเราตั้งใจหรือว่าเครียดโหมงานหนักอะไร
ไม่ได้ตั้งใจค่ะด้วยอาจจะงานด้วยแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรด้วยอาจจะแบบนิสัยแบบ ส่วนตัวบางทีก็งงๆการแบบ หิวหรือไม่หิวอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็หายไป
ไม่ค่อยมีเวลากินข้าว
จริงๆมีนะคะแต่ว่าแค่อยู่ดีๆก็แบบก็ไม่รู้สึกหิวเลยก็เลยไม่กิน แค่นั้น
ไม่ได้ส่งผลกับสุขภาพอะไรของเรา
ก็มีนิดหน่อยที่แบบอาจจะเป็นลมง่ายหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเราก็ต้องแบบโอเคเราก็ต้องกินข้าวกินน้ำหวาน
ความผอมเรามันกระทบกับงานไหม
อืม อุ๊ย
ผู้ใหญ่ว่าไหม
ไม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ว่าค่ะแต่ว่าก็มีทักทายกันว่าเอ้ยทำไมผอมจัง ค่ะ
เคยแบบว่าต่ำสุดกี่โลมุกเราเคยชั่งว่าเออมันตัวเลขมัน
38
อืม
น้ำหนักเคยหรือเปล่าเนี่ย
เคย
<laughs> ใช่ค่ะ
เห็นตกใจอยู่
38 ก็คือเห็น
นี่
เออมันดูแบบ
กระดูกแบบ กระดูกชัดมากเลย
ถ้าหนูจะ 38ต้องทำไง
ผอมมากเออ
อยู่มุกมองมุกมองมุกมอง
แนะนำหน่อยมุก
แบบนี้สวยแล้ว
ซิทคอมได้ซิทคอมได้
เออ
ก็คือจริงๆมุกว่าก็คุมอาหารดีกว่าง่ายกว่าเป็นอะไรที่
ต้นขำดังมากยังอยู่ที่ต้นขำดังมาก
โดยส่วนตัวเราพอใจกับรูปร่างนี้
ต้นขำดังมากกูเห็นอยู่
จริงๆหนูก็พอใจก่อนหน้านี้แบบ ปกติน้ำหนักจะอยู่ที่44 45ตลอดอยู่แล้วไม่เคยให้เกินนี้เรามุกเป็นคนคุมอาหารด้วยแบบด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้ามันเหมือนก่อนหน้านี้ก็ผอมเกินไปค่ะ
เอาวันนี้เจอแฟนคลับใน นานไหมคะกว่าจะได้เจอวันนี้
อุ้ยก่อนหน้านี้ก็มีทยอยเจอกันบ้างก่อนหน้านี้แต่ว่าวันนี้มีแบบเป็นกลุ่มแฟนคลับที่รวมตัวมากันเยอะหน่อยเพราะว่ามาดูหนังด้วยค่ะ
ในรอบกี่เดือน
ก็ดีใจค่ะแฟนๆก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ถามหากันมาตลอดก็วันนี้ได้เจอก็ดีใจถือว่าเราได้เจอกันแล้วได้ทักทายกันค่ะ
feedback ละครค่ะกับพี่ไมค์
feedback ละคร นะใช่ไหมครับ
ก็ feedback ละครตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจนดำเนินมาถึงเดี๋ยววันศุกร์นี้ตอนจบแล้วค่ะก็ดีใจค่ะเรตติ้งก็ยังขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม หลายคนซีซาร์กับหุ่นพระเอกมาก
หุ่นพระเอก
เออ
เริ่มถอดเสื้อแล้วเหรอคะ
เออ
ก็พี่ไม้หุ่นดีอยู่แล้วตั้งแต่มัทุรสโลกันแล้วแล้วพอมาเรื่องเนี้ยหุ่นดีกว่าเดิม มีซิกแพคแบบเห็นชัดขึ้นคืนกำไรให้สาวๆทุกๆคนที่ชอบพี่ไม้ค่ะ
คืนกำไรให้เราด้วย
ใช่ ใช่
แปลกเนอะเล่นกับพระเอกคนไหนพระเอกทุกคนถอดเสื้อหมดเลยเนอะ
อืม
<laughs> อาจจะด้วยบทหรือตอนนั้นทำอะไรก็มีให้แฟนๆได้เห็นกันบ้างค่ะ
อืมเขาจิ้นกันหนักไหมคู่เนี่ยมะ
แล้วจิ้น
อะไรนะคะ
ไม้
คู่เราจิ้น
ไม้
มุก
กันหนักไหม
มุก
ไม้มุก
ก็ยังกลับมานะคะก็ยังมีแบบใน Twitter ที่แบบ เวลาเห็นซีนอะไรที่คล้ายๆกับมัทุรสโลกันก็ถามหากันตลอดพูดถึงความน่ารักของแต่ละซีนกันตลอดค่ะ
เพราะอย่างไปออกรายการล่าสุดก็มีนั่งตรงนั่งตักกัน
และ
ใช่มีซีนนั่งตากอยู่ในห้องอันนั้นก็เป็นซีน
เออ
sweet ค่ะทุกๆคนรอคอยก็ได้เห็นกันไปก็เป็นซีนน่ารักน่ารักค่ะ
เออ
แฟนคลับถึงขั้นยอมเลย
เอามันประโยชน์
ความหวาน
ต้องยอมค่ะ
แต่มีบางกระ
จริงๆแล้วความจิ้นของเราคู่เราไมค์มุกแบบเนี้ยแฟนคลับของ เข้มอ่ะเขาตีกันบ้างไหม
ไม่นะคะแฟนคลับน่ารักทุกๆคนค่ะก็ช่วย support กันตั้งแต่ละคร on แฟนคลับบ้านคู่เข้มหรือบ้านไหนๆก็ตามบ้านเดี่ยวบ้านคู่ของหมูคือทุกคนช่วยกัน support ตลอดก็มีการเชียร์ละครกันตลอดว่าให้มาดูให้มาดูหรือว่ามีการแบบ
อืม
cap ลงทวิตเตอร์คือเป็นการช่วยโปรโมทเต็มที่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแบ่งฝั่ง
ไม่มีดราม่าอะไรอย่างงี้พี่มุก
ไม่มีเลยค่ะ
มีบางกระแสไหมว่าแฟนคลับของเข้มมุกอาจจะแบบเราไปสนิทกับพี่ไมค์มากไม่ปลื้มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับของเข้มของมุก
มีเจอบ้างไหม
เออมีเจอไหม
ถ้าของมุกมุกยังไม่เจอนะคะแต่ว่ามุกเชื่อว่าแฟนคลับแยกออกเพราะว่าจริงๆมุกก็ต้องคู่กับทุกคนอยู่แล้วจะไปคู่คนเดียวตลอดเวลาก็คงไม่ได้มุกเชื่อว่าแฟนคลับเข้าใจแล้วก็เต็มที่กับการ support พวกเราทุกๆคู่ค่ะ
อืมจริงๆมุกกดดันไหมเวลาเราจะเล่นกับพระเอกอีกหนึ่งคนมันจะต้องมายังไงคนจะต้องมาฉันต้องเป็นมุกเข้มเท่านั้นเท่านั้นมันมีความกดดันมาสำหรับเรา
ตอนแรก
ถามว่ามีไหมก็มีคิดบ้างแต่สุดท้ายมุกก็เชื่อว่าทุกๆอย่างจะทำให้ทุกคนเข้าใจค่ะเพราะว่าเราก็ คือทุกวันนี้ทุกคนรักเราด้วยผลงานที่เราทำคู่กันมาเล่นด้วยกันมาแต่ว่าจริงๆแค่ก็ยังต้องไปเล่นกับคนอื่นเหมือนกันมุกก็ยังต้องเล่นกับคนอื่นเหมือนกันสุดท้ายถ้าเรารักคนที่ถ้าเขารักเราจริงๆเขาก็จะ support เรากับทุกๆคน
โอเคค่ะ